โอ้ยอีหล่าวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยสำหรับหล่าอุ๋งอิงนะครับ สวยไหมพี่น้องสวยไหมวันนี้สวยไหมอ่าครับอ่ะให้ใครก่อนให้ใครก่อน ให้หลาอุ๋งอิงก็ได้จะค่อยมอบไม่ให้แม่เนาะอ่ะทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆจังหวัดที่มาเมื่อนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลาทุกคนเด้อจ้า เอฟ ซี อีหลาส่งเสียงดังๆแน่จ้า อ่าที่โตขอบพระคุณทุกคำอวยพรเด้อจ้าที่มาอวยพรให้ละพูดโพหลายอย่าฟ้าวมันบ่ทันเด็ก บ่หยอกกันแน่ปีอันนั้นเพิ่นไปเห็นมาไล่ซอยหลาดิเนี่ย
ใช่ล่ะ
พี่เตยนี่
เตี้ยโอ
มื้อนี้ปลด้ปล่อยได้ แต่ว่าก็พอดีพองามเด้ออายเด้อ
อ่า น่าฟังได้เตยเด้อ
สวัสดีแม่เฟิร์นนะจ๊ะคุณแม่เฟิร์นค่ะ
ใส่ละแม่เฟิร์นอยู่สาย
คุณแม่เฟิร์นค่ะ แม่เฟิร์นคนสวย ตอนนี้กำลังถ่าพ่อโจเด้อจ้าสำหรับพ่อพ่อแม่แม่
อ๋อ
เอฟ ซี ที่เดินทางมาไกลเด้อจ้าเด้อรวมโตจีนกับอีหลาได้เด้อจ้าเด้อ กะแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคำอวยพรและกะกำลังใจที่มอบให้หลาในระยะเวลาเกือบสองปีเด้อจ้าที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู้แล้วก็ให้กำลังใจหลามาตลอด
จ้า
กะขอบพระคุณทุกอย่างที่เฮ็ดให้อีหลามีในมื้อนี้เด้อจ้ากะมื้อนี้อย่าลืมมารวมอวยพรนำอีหลาเด้อจ้าเที่ยงคืน
จ้า มื้อนี้มีอีแม่สุภาพก็มา
แม่จ้าแม่สุภาพก็มาจ้า
ป๋าอำนาจก็มา
ลุงอำนาจก็มาจ้า
อ่าตอนนี้ถ่าอยู่ก็คือบอสโจ
แม่จ้า
นะครับพ่อโจกำลังเดินทางมา
พี่เมฆก็มาจ้า
จ้าเออ
แล้วก็บ้านฮักของอีหลาทุกหลังนำ
ครับ
<laughs> วันนี้ดีใจแห้งเป็นมือที่ดีใจและก็ปลื้มที่สุดจ้ะ
จ้า
จ้ะ
ดีใจแล้ว ปีนี้เป็นอายุเต็มสิบแปดปีเนาะ
แม่นจ้ะสิบแปดปีแล้ว
เออ
แต่ก็ยังเป็นเด็กน้อยในหัวใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คือเก่าจ้ะ
อ่า
แล้วพอเป็นผู้สาวดอก
ให้
เป็นผู้สาวแล้วมันบ่ได้ เดี๋ยวจะมีคนมาจีบแล้วสิว่าลูกสาว มีผู้บ่าวบ่ได้
อ่า
ทำงานก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้แม่หน่อยก็พ่อเอกเว้าจังหน่อยเนาะจ้าเนาะ
เอาเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับแม่หน่อยด้วยครับว่าวว่าออกเลยมือนี้
ค่ะก็ก่อนอื่นก็แม่หน่อยก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าแล้วก็บ้านฮักทุกหลังแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อจ้าที่คอยสนับสนุนอีหลาน้อยและครอบครัวของแม่หน่อยมาตลอดสิเข้าสองปีแล้วจ้ะและล่ะเอแม่หน่อยก็ขอขอบคุณแม่สุภาพป๋าอำนาจแล้วก็วงสาวน้อยพ่อโจแม่นุชที่เพิ่นให้โอกาสเด็กน้อยตาดำๆแล้วก็ครอบครัวของแม่หน่อยได้ มามีทุกมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆจ้าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ขอบพระคุณจ้า
จ้านี่คือความรู้สึกจากแม่หน่อยเนาะนะครับตลอดเวลาที่ทำงานอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนาะพี่น้องนะฮะเออสั้นๆแต่ได้ใจความเอาบัดนี้เป็นหน้าที่ของพ่อเอกครับเสียงปรบมือดังๆกับพ่อเอกด้วย
ฉายาฉายาหยังพ่อจ๋าฉายาพระเอกหนุ่มหน้ามนน้องครูนะคะ
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อพ่อแม่
เดี๋ยว
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับจาก บ่ว่าสิเดินทางมาจากต่างจังหวัดครับหรือว่าที่อยู่ แถวแถวหมู่บ้านครับใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงครับขอบคุณหลายๆเด้อครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับโรงเรียนบ้านจันทร์หนองคูขอบคุณผู้นำ หมู่บ้านผู้นำชุมชนที่ ซอยเหลือทุกอย่างครับ ตลอดจน ตั้งแต่มือ เริ่มงานจนฮอดมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบอนที่ชมอยู่ทาง ไลฟ์สดทั่วโลกครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
จังสีต้องให้พ่อเอกลองจักก่อนหนึ่งเด้จ้าเปิดงาน แม่นว่าจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า
คนคือหลายแต่สิบ่อายคน
เอาจักก่อนพ่อจักก่อนให้เพิ่นฟันแน่
เอาเอาเพลงหนึ่งเนาะครับ
เดี๋ยวสิอยู่เป็นหมู่นี่แม่น้อยก็สิป้อนซอยนี่
กันกันกันร้องมาถูกกันว่ากัน
อันพ่อวรชัยจ๋าส่วนพ่อเอกแน่เด้อจ้าเด้อ
ส่วนซอยนี่เด้อครับหัวหน้าผมจำบ่ได้ อาจสิบ่ม่วนคือมืออาชีพเพิ่นครับกะ
อันกินพ่อประมาณเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นขอมากะจักเพลงหนึ่งครับ
อยากผู้อื่นเด้อจ้า
มื้อนี้ก็ดีใจหลายครับเห็น พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาจากหลายจังหวัดครับหลายอำเภอ บุรี ผลออกแล้วลมพังกะเลือนหาย เสียดายเด้ความหักอยากสิเอาขึ้นใด หายไปเลื่อนไปจ้อยไปว้อยว้อยบ่ได้ ขึ้น เปรียบคือความหักสิ้น บ่ค่อยโกงหลบอวยหลัง นั่งสูบแล้วสูบเหล้ายาคนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบสยาดอกมวน
รางวัลมาแล้วรางวัลมาแล้ว
เอาเจ้าพี่น้องเจ้า ขอบคุณสำหรับรางวัลมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวที
เอาเสียนนท์ว่ายังไงเสียนนท์
เมื่อเจอปัญหาปัญญานั่งบูชาวุ่นวายพยุงหัวใจอันที่ทรงเหลือที่ หวังนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มี แทบลืมหายใจ เพราะคนยากคนมีข่าวไม่รู้ช้ำแค่ไหน สิ้นคงรักเพราะคงไปทำไม สงสารใจ ท้อถอย วันมือลง เรื่องความรัก คิดไว้นักเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญวันไฟรักความอยู่ก็ไม่นานรักหวานหวานหลอก ก็หลงตัว มาที่ความถึงความพอใจได้สมบอกว่าเก่ามาที่ความถึงความพอใจได้สมบอกว่าเก่าสายเที่ยวไหลเข่าไหลใจใจก็มีไหวสับบุรีเป็นมิตรนิสัยมานะพอจากเศร้าไหลเข่าฉันผิดหวังเสียทีผิดก็จิตยาดีจะสิ่งหมายความรักอายใจอยากสั่งไว้ไร ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ถึงทาง ทุกใจปวดหัวใจไม่ สั่งมาแยกทางนับภาษา ใจ ควันบุหรี่เป็นพิษ ยาเสพติด ร้ายแค่ไหน
เอาทานน้ำน้ำใจหลั่งไหลมาเรื่อยๆมีนักดนตรีด้วยนะ
ยาคงทาง ทางหัวใจ เอา ของ โอ้ วันสุดท้ายก็ทิ้งไป ตัดปัญหา การเลิกเรา เราเลิกยา เมื่อผ่านมาเหมือนควันจาง คือคนละมันเหลือเพียงลา คนละมันเหลือเพียงทางใจละน้อยหลอดขมุนบุรีบุญพ้นเหลือคนน้อยๆแห่งวงการลงนอกคนผิดหวังเหลือความหวังเตือนใจเอาไว้มากคือควันไฟ ที่จางแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลด้านหน้ารางวัลมาลัยด้านหน้าเวทีครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ป้าดพี่น้อง
ขอบคุณครับ
คอยคำมอดพ่อนคนเด็กขอล่าออกจากการเป็นนักร้อง เพราะว่า โอ้โหพ่อเอกก็ไม่ธรรมดานะร้องเพลงเนี่ยเออ แม่หน่อยเอาสักนิดก็ยังดี เออ ละลาอุ๋งอิงต่อวะลูก
ให้ลาต่อก่อนบ่จ้า
อ่า
อ่าล่ะขอเปิดงานให้จักผลงานเพลงหนึ่งสักก่อนก็แล้วกันจ้า
อ่า
เดี๋ยวถ้าพ่อโจมาก่อนจังสิเตยน้ำเพิ่น
แมน
อันขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ได้บ่จ้า
เปลี่ยนไม่ให้ลากัน
อันอาจารย์คะ วอนเจ้าพ่อพระลานชัยค่ะมีเกริ่นด้วยนะคะ
ติดบ่วะ ติดบ่แม่ ติดลิขสิทธิ์บ่
ให้เล่นถึกใจสิให้ติบอยู่จ้า
นั่น